ใช่ไหมร้องเพราะเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจร้องนะเนี่ย เนาะ <coughs> ผิดเหรอแต่งอย่างนี้แล้วใส่สูทอ่ะ
มันไม่ผิดหรอกมันหล่อดี
หมายเดินเข้าเซเว่นประตูเซเว่นไม่เปิดให้กูเฉย
แต่อย่าไปว่าเขานะ
แม่
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออ
เรียบร้อยยังไง
ขนาดใส่สูทยังนุ่งทับในเลย
พอได้แต่งตัวดี
ให้เกียรติสถานที่ดีมาก
มาสมัครงาน
สมัครงาน
ครับ
ใช่คนเมื่อคืนเปล่า
นะ
เมื่อคืนมีนักร้องมาออกก่อน
เหรอเหมือนกูปะ
คล้ายๆอยู่
สงสัยน้องชาย
ลองใช่
ขอบคุณครับร้องดีอย่างนี้ไม่มีสัก100-200เหรอครับ
ร้องดีเดี๋ยวเขาก็มีคนมาให้ไง
วันนี้คืนนี้นั่งกันเรียบร้อยเลยเนาะ
ทำไม
ไม่เหมือนเมื่อคืนนี้
เป็นยังไงเป็นไง
กูไม่ได้ร้องเพลงเลยเมื่อคืนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะร้องทีคนนู้นก็เดินมาให้คนนี้ก็เดินมาให้
เอาดึกแล้วไง
แต่
นี่เขาเพิ่งมากันเลยเพิ่ง
วันนี้สบายใจ
ครับผม
นั่งกันนิ่งเลย อะไรอ่ะ แทงข้างหลังทะลุถึงถังขี้
ทะลุถึงหัวใจของพี่ออฟ
เล่นได้ป่ะ
อะไรนะมึงร้องได้เปล่า
ขอมาไม่ได้ดูหนังหน้าผมเลย
พี่ออฟเขาต้องตาเขาต้องโต
เฮ้ย มึงถามคนดูหน่อยดิ
ทำไมฮะ
เนี่ยเขามาดูดนตรีเขามาเที่ยวหรือเขามานั่งวิปัสสนากันเนี่ยฮะ
นี่มันเพิ่งกี่ทุ่มเองเขาเพิ่งมาเขากำลัง
ทำไมอ่ะ
พูดคุยกันอยู่
เหรอ
ยังไม่ได้ที่ไง
แทงข้างหลัง
ทะลุถึงหัวใจครับ
เล่นได้ป่ะ
มึงร้องได้เปล่า
อ้าวพวกมึงเล่นได้ป่ะล่ะ
ผมจะบอกไปมือคีย์บอร์ดผมนี่
เออระดับอาสยามนะเว้ย
อาสยามนะครับ
เออ
รู้จักเปล่า
คนเนี้ยเหรอ
แล้วมึงไหว้เลยเนี่ยไหว้เลย
ให้กูไหว้ทำไม
ไหว้ก่อน
ฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลย
ฮะ
เล่นได้ป่ะ
ทำไม มึงร้องได้ปะล่ะ
เอ้าก็มึงเล่นก่อนดิกูจะได้ร้อง
เอามึงเล่นได้มึงร้องได้กูก็เล่นได้
ร้องก่อนดิ
เอ้าก็มึงก็เล่นมาสิ
เอามึงก็ร้องมาสิ
เอาไอ้เหี้ยนี่ยังไงเนี่ย
เพลงเนี้ยมึงก็ร้องมาก่อนสิเดี๋ยวดนตรีเขาตามได้
เอาพวกมึง ร้องมาก่อน
มึงก็ร้องมาก่อนไง
พวกมึงก็ ลอยคอร์ดมาสิ
ร้องเพลงอะไร
นี่ไงเขาขอเพลงเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ร้องได้
อ้าวไอ้เหี้ยมึงเล่นได้ไหมเล่า
มึงร้องได้ไหม
ก็กูร้องได้
กูเล่นไม่ได้
แค่นั้นแหละจบ
มึงจะพูดทำไมเนี่ย
ร้อยคอร์ดมา ใช่ไหมพอแล้วคอร์ดมา
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงยืนจะลุกที่เดิ เบา ฉันเป็นคนกำลังจะตายที่
โอ้ขนลุกเลย
อากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนแดงข้างหลังลงมาจะรู้ถึงหัวใจ
ตาด้วยตา ต้องเหลือกด้วย
ตาโตๆหน่อย
ใจฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้ว กับเธอ ไม่มีเรื่องสักอย่าง อย่างนั้น
ไม่น่าเชื่อ ได้ทุกเพลงนะเนี่ย
มึงอยากฟังใครมึงกูได้ทุกเพลง ศิลปินกูได้ทุกคนจริง
จริงหรือเปล่า วันนี้มีอะไรมาไหม
นะ
วันนี้มีอะไรมาไหมไม่อยากฟังแล้ว
อะไร
ฟังเบื่อแล้วร้องเพลงเนี่ย
ก็มึงปูมาอย่างนี้มันก็ต้องเล่นเข้าล็อกนี้ดิ
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมมีอะไรมาฝาก
วันนี้เขาเดี๋ยวนี้มีเขาจัดวันเกิดกัน birthday กัน
อ๋อ วันนี้มีเจ้าของวันเกิดใครวันเกิดมั้งครับชูโต๊ะขึ้นหน่อยครับ
ชูมือก็พอ
ชูมือขึ้นไหนวันเกิดเนาะ
เกิดดูโต๊ะข้างหลังเลย
วันนี้ครับผมนำพลุจากจังหวัดสุพรรณบุรี
เฮ้ยไม่เอาจะบ้ามาเล่นไฟอะไรในร้าน
จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนำมาให้กับ ทุกท่านด้วย
สำหรับคนที่เกิดวันนี้ด้วย
ใช่กับเกิดวันนี้เดี๋ยวเชิญน้องๆทุกคนนะครับขึ้นมาร่วมอวยพรแสดงความยินดีให้กับเจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับน้องๆแดนเซอร์นะครับขึ้นมาเลยนะฮะ
เอาดีๆนะเฮ้ย
มาเลยครับน้องๆแดนเซอร์ขึ้นมาเลยครับ
เร็วครับเร็วครับ
มาเลยครับทำเวลาหน่อยนะครับ มาเลยนะครับน้องๆ
เดี๋ยว เขาบี้เวลามาครับ ออกมา เข้าแถวกันหน่อย มาเอาแค่นี้พอ
น้องๆมาเลยครับมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ เราจะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับเป็นผู้ของจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้ได้ทำมาด้วย
นำมาด้วย
เอาให้ดีนะมาเล่นร้านใหญ่ๆขนาดนี้
แตก
อย่าให้เสียชื่อ
ผู้แตกปุ๊บ
ครับ
เป็นรูปหน้าของเจ้าของวันเกิดเลย
เฮ้ยคุณไปเล่นไหม
วันนี้แสงจันทร์เราจัดให้กับเจ้าของวันเกิดโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับพวกเราพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
มหาฤกษ์ครับ ใช่
โย
เยอะใช่เยอะใช่
โย โย่
ทุกคนอุดหู ดังชิบหายเลย
ไอ้มึงจุดยังเนี่ย
เฮ้ยพี่ไอ้ลิดบอกมันจุดเลย
ครับ ครั้งหน้ากูไม่หามาแล้ว เฮียดังสนั่นหวั่นไหว พอแล้วนะเจ้าของวันเกิด
จุดยังอ่ะ
วันเดียวฮะ
จุดยัง
จุดแล้ว
เฮ้ยจุดตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้นี่ไง
เอาเหรออุดหูอยู่ไม่ได้ยิน
เสียงดังเลย
เอางี้ดีกว่า
เสียงดังสนั่นเลย
ดังเลยเหรอดังไง
พรึบ เอ้าเฮียไม่ได้ยิน
โอ้ดีๆเลยอุดหูอยู่
เอาละ เอาไงต่อ
เอางี้ดีกว่าแป้งฝุ่นนี่เป็นสมาชิกใหม่ของทีมงานเราด้วย
เอาไง ครับ
ครับก็พวกเราแบล็คโรสก็ไม่รู้จะมีอะไรจะให้ วันนี้ก็เลยทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งแต่งเพลงมาให้
มึงแต่งเพลงให้กู
พวกเราเนี่ยช่วยกันทำเลย
โอ้โห
ครับผม
มาน้ำตาจะไหล
ตอบแทนไงอย่าเรียกว่ารับน้องเลย
เหรอ
เรียกว่าเรามีน้ำใจให้กันดีกว่า
แต่งเพลงให้
มาเล่นฟรีขนาดนี้เราก็ต้องมีเพลง
อะไรนะ
มาเล่นฟรีไง ก็มีเพลงดีๆเนี่ยเราไม่รู้จะให้อะไร
กูมาเล่นฟรี
ผมเล่นฟรี ผมจะเอาตังค์เหรอเนี่ย
เอ้าใครบอกกูได้ตังค์อ่ะ
ผมเล่นนะเล่นดีเดี๋ยวให้ตังค์
อ๋อ
เล่นดีเดี๋ยวให้ตังค์แต่ตอนนี้เดี๋ยวเอานี่ไปก่อนพวกเราทำเพลงเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยยันเช้าเลย
แต่งเพลงให้
แต่งเพลงนี้ให้
แม่งโคตรซึ้งเลย อยากฟัง
จัดเลยไหม
จัดเลย
ดนตรีมาครับ ใกล้ถึงเวลา วันที่จะเผา ส่วนฉันก็คงต้อง ไป งานศพคงใหญ่ เผาที่วัดไหน จะนิมนต์พระไปช่วยสวด อย่าห่วงเลยคุณครอบครัวคงไม่ลำบาก การเกิดแก่เจ็บตาย อยากจะตายก็ได้ จองวัดได้เลยอย่าเลยอย่าช้า3 โมงรอเผาลอง4 โมงเย็นชาปนกิจ ใส่ ดอกไม้จันทร์แขวนพวงหรีด จองวัดได้เลย
ไปเผาพร้อมพ่อมึงไอ้สัส ไอ้หน้าเหี้ย เพลงเหี้ย ตายตั้งแต่ท่อนแรก อุดน้ำเหลืองกูอีก โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้แวะแดกเหี้ยอะไรเลย มานี่มนต์พระมาด้วยสัก แต่งเสมือนเลยไอ้หน้าเหี้ย เอาไป
เอางี้ดีกว่าเลยหยอกล้อกันเล่น
หยอกพ่อไอ้เหี้ย
ล้อเล่นเลยล้อเล่นร้องแย่เล่น อันนี้ไม่ได้ล้อเลยเนี่ย
โอ้โห
นี่ทำเพลงนี้ให้เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เอาไง
ได้งบประมาณมาอันนี้เขาให้ตังค์มาแล้ว ผู้จัดการร้านให้ตังค์มาแล้วเดี๋ยวพอจะร้องเพลงได้ไหม
เราเห็นตูด ฮะ
ผมได้ตังค์มา20,000
20,000
นี่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอ่ะ
ประกวดร้องเพลงพอจะร้องเพลงได้ไหม
ได้ดิ
จริงหรือเปล่า
ประกวดร้องเพลงเหรอได้ก็โอ้ต้อง20,000
20,000เดี๋ยวแบ่งกันเลยแต่มีข้อแม้ว่าเราต้องการผู้เข้าประกวดสัก3ท่าน
เออ สามท่าน
สัก3ท่านครับ
สามคน
3คน
เอากูคนหนึ่งอ่ะ
หาย2คน นี่คนมีไหมมีไหมมีไหมมีใครคนไหม
อีกคนหนึ่งมีไหม
มีไหมไอ้โจ๊กไหมมาโจ๊กไหม
ยกมาเปล่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
โจ๊กมา
หลวงพ่อองค์เมื่อกี้ป่ะ
เฮ้ย
คุณเหมือนกัน
ใช่หรอ
อันนี้เอาสามคน
สามคนสามคนโอเคครับยืนเข้าแถวเลยครับ
ครับ โอเค
กติกามีง่ายๆเลย
ง่ายๆยังไง
กติกาเดี๋ยวจะให้คนดูช่วยตัดสินด้วย นะครับส่วนผมจะเป็นคนเดี๋ยวผมจะเป็นคนให้คะแนนคุณเอง
ให้คะแนนยังไง
เสียงตบมือ10คะแนน
10คะแนน
ครับผมเสียงกรี๊ด10คะแนน
อ๋อ
เสียงโฮฮา10คะแนน
อ๋อ
รวมเป็น30คะแนนครับผม
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ใครคนแรกครับ
หนู
มั่นใจเหรอ
แน่นอน
อันนี้นมหรือตูดเด็กเนี่ยฮะ
อย่ายุ่งกับนมมัน ร้องได้ไหม
มาจ้องอะไรนมหนูล่ะ ไม่เคยเห็นไง
ประกวดร้องเพลงก่อน
จับได้ไหม
แกอยากรู้เหรอว่าของจริงของปลอม
ไม่ใช่ก็จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหม
จับได้
ฮะ
จับได้
ก็จับได้แล้วก็เดี๋ยวถ้ากูจับปุ๊บมึงก็จับกูคืนก็ได้ กูให้มึงจับคืน จับกูก่อนก็ได้
เดี๋ยวผัวน้องก็ถีบเอา
มีผัวเหรอ น้องไม่มีผัว
มี
ไม่มี
เดี๋ยวผัวก็ถีบเอา
ไม่มี
มีเดี๋ยวผัวก็
น้องเขาไม่มีผัว
เดี๋ยวผัวก็ถีบเอา
ผมเมียไปดีกว่า ประกวดร้องเพลงแล้ว
กูถึงว่ากระซิบกับกูข้างหลัง
ใครจะร้องกับคน
หนู
คนแรกคนแรกนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกเพลงเอง
เพลงอะไร
เพลงนี้เลยกำลังฮิตเลย
เออ
ของพี่ปู
เออ
รักเดียว
อ๋อ
ได้
ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวร้องตามมาได้ด้วยนะครับคนดูช่วยดูด้วยนะครับตัดสินด้วยนะครับมิวสิกมาอะไรอ่ะ
เดี๋ย ว สรุปจับได้นะ
กูจะร้องเพลงแล้วคนดูเขารอดูอยู่ รักเดียวดนตรีมาครับ
ช่วยตบมือด้วยนะจ๊ะอย่านั่งเฉ
ช่วยดูนะครับผมเงินรางวัล
ย
20,000 บาทครับจากผู้จัดการร้านครับ ร้องดีไม่ดีตัดสินกันเลยนะครับผมนะตบมือให้น้องด้วย
บอกให้รู้ไว้
ใช้ได้ใช้ได้
หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง
เซ็กซี่ได้อีก
ให้ใครเสียใจ
ตอแหลได้อีกตอแหลได้อีก
ตัวผู้พันนี
ดอกท้องเลยดอกทองเลย
เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง
เรียกคะแนนหน่อย
ตบมือค่ะตบมืออย่านั่งนิ่งอย่านั่งนิ่งอย่านั่งเฉย เยี่ยม
โอ้โหใช้ได้
แค่นี้หนูก็พอใจ
อันนี้แค่คนแรกนะเนี่ย
ค่ะ
จากการที่ดูแล้วนะครับ น้องคนนี้ร้องเพลงไปจบไปเมื่อกี้นี้ ผมก็ได้วินิจฉัยแล้วนะครับ
ครับผม
มอบคะแนนให้5คะแนนครับ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เท่าไหร่นะ
5คะแนนครับ
แค่นี้
5คะแนนครับผม
5 คะแนน
ใช่แล้ว
เขาก็ตบมือให้หนูเนี่ย
อย่าเถียงครับผมเป็นกรรมการ จะเอาไม่เอา
เออ
จะเอาไม่เอาเอามาครับผมมายืนตรงนี้ครับผมมายืนนี่มายืนใกล้ๆครับผมก้มหัวลงรับคะแนนนะครับ
ทำอะไรคะ ฮะ
ก้มหัวลงครับรับลองเดี๋ยวคะแนน1 2 3 4 5อันนี้คือคะแนนสะสมครับ
อะไรเนี่ย
ไปยืนรอข้างล่างไปยืนรอข้างหลังครับ
มึงลองเด้อกูบ่ลองดอก
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปถ้าพร้อมแล้วยืนเรียงแถว
เงินเท่าไหร่นะ
20,000 บาท
โอ้เฮียเนี่ย อีเฮียนั่น5 ทียังตาแดงก่ำเลย
เป็นเพื่อนกัน
จะประกวดไหม
กูสงสัยไม่ได้100 คะแนนเลยเหรอ กูกับมึงเนี่ยแหละ
จะประกวดไหมยืนแถวนี้เลย
ประกวด
นะครับคนแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับเนี่ยช่วยดูช่วยด้วยนะครับช่วยตัดสินด้วยนะครับผมนะ ผู้เข้าประกวดคนต่อไปถ้าพร้อมแล้วก้าวมาข้างหน้า1 ก้าวครับ
มึงล่ะ มึงล่ะ
พร้อมยังครับ ร้องเพลงได้ไหม
บริเก้ามันเก้าถอยไป
ไม่รู้แหละ คุณพร้อมแล้วคุณก็ออกมาร้องเลย
ว่าได้
จะเอาไว้ตังครับ 20,000 บาท
มีเสียงปรบมือว่าได้ก็
เสียงตบมือก็10 คะแนนเลยฮะ
มีเสียงกรีด
10 คะแนนครับ
เสียงโฮฮือฮ่า
10 คะแนนครับ
ปากโทษ30 คะแนน
30 คะแนน
อีหามันหาคะแนนแล้วว่าหันเนี่ย
คุณอย่าเรื่องมากครับผมเป็นกรรมการนะครับ ดนตรีมา อะไรอ่ะ
ว่าคนอยู่กันทีละ ว่ากันก่อนว่ากันก่อน
พูดอะไรอีก ให้เวลานิดนึงนะครับอย่าเรื่องมากนะฮะ
อันอย่าพากันตบเด้อ อยู่ซื่อๆพวกเจ้าว่ามันคนเล่าคือข่อยเด้ เจ้าเป็นคนภาคกลางอัน ผมเป็นคนอีสานภาคอยู่ลาวก็พากันนั่งกินสดกันกินมีเบียร์กินเบียร์มีเหล้ากินเหล้านะฮะเพราะเฮาว่ามันโคตรพ่อโคตรแม่กัน อยู่ซื่อๆเด้อโอเคเนาะตามนี้
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วตัวที่10มาครับ
อย่าตบเด้อ อยู่ซื่อๆ โอ้
แม่
แล้วแบบนี้
ไอ้นี่ฉีกแนวเลย
บอกให้รู้ไว้ ไอ้อาย
เออ้
นั่นหักแท บอกเคยทอดทิ้ง
รักเดียวนะเนี่ย
เดินทางเดิน
มีเปลี่ยนเนื้อใหม่ด้วย
ยาวเลยยาวเลย เอาฮันนี่
โอ้ย
เอาฮันนี่ว่าเรื่องยาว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 พี่เลี้ยงเดียวเราทิ้งมาหาปาธนานั่งน้องสไลสไลลีสไลสไลลีเดินนั่งเด้อเดินนั่งเด้อเดินนั่งเด้อแล้วเดินนั่งเด้อ เฮ้ยมันคือว่า
ใช้ได้เลยขนลุกเลย ฟังจากการเสียงตบมือแล้ว
คือบอกกันแล้วคือบอกกันแล้ว
อะไรคุณอะไรเนี่ย
คือบอกกันตกลงกันก่อนก่อนสิลอง
ผมไม่รู้กำลังจะให้คะแนนฟังครับผมจากที่ฟังดูเมื่อกี้นี้ตัดสินเลยแล้วกันนะครับคนที่สองได้คะแนนไป 15 คะแนนครับ
นะ
อะไรอะฮะอะไร
15 คะแนน
15 คะแนน
กูร้องหมอลำนั่นนะ
ทำไม
กูร้องมวยสักหันกูเด็ดตึ้ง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 เลยมึงนี่วะ
ร้องดีไงชอบมีเปลี่ยนเนื้อด้วยเมื่อกี้
มีเพียงเนี่ยนะ
ใช่
มา
15 คะแนนครับผมอย่าเถียงครับผมเป็นกรรมการ
15 คะแนน ปาก
จะเอาไหม
ตลกตลกกูเล่าแท้ๆเลย
เดินมาทางนี้ครับ ใกล้ๆครับ
เอาอะไรบ้าง
ก้มลงครับนับคะแนนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
พี่ครับ
อะไร
พี่ตีไม่ถูก
อย่าเสือกครับผมกรรมการยังไม่ถึงคิวมึง
เอาลำเอียงกัน ขอบคุณหลาย
15 คะแนนนะครับคนที่2ผ่านไปนะครับ คนต่อไปแล้วพร้อมแล้ว ให้มาอยู่ตรงนี้เลยครับ คนต่อไปพร้อมแล้วเชิญครับผมมึงก็ไปได้แล้ว รอให้มันเข้ามานี่
กินย้อมใจนะเนี่ย
คนต่อไปแล้วพร้อมแล้วดนตรีมา
เดี๋ยว
อะไร อะไรเนี่ยเสียเวลาเนี่ย
ให้ กูรู้
ทำไม
ให้กูได้พูดอะไรกับคนดูสักนิดหนึ่ง
ผมให้มาร้องเพลงนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาแก้วไปคืนกลับก่อน
จะร้องไหมเนี่ย
ลอง
ร้องแล้วดนตรีมา
เดี๋ยว
อะไร
กูตกลงก่อน ตบมือ
10 คะแนน
เสียงกรี๊ด
10 คะแนน
โหฮือฮา
10 คะแนน
หน้าตาดี
ไม่มี เอาแค่นี้พอ
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมแล้วดนตรีมา
เดี๋ยว
มึงนี่เรื่องมากเหรอเฮ้ย
ใคร ไม่รู้จักผม อยู่เฉยๆ อย่าให้อาชีพเก่าผมกำเริบ
อาชีพอะไรวะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน
มีคนกินไหม
เอามือ เล่นโทรศัพท์ไป อยากทำอะไรทำไป ไม่ต้องดู สนใจหรอก ใครเป็นไงผมไม่สนใจ ใครตบ กูเตะ
ลูกค้าไอ้ห่า
ลูกค้าไม่ใช่ลูกกูนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเว้ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วดนตรีมา
เอาไว้ โอ้ลาเก่ง เราจะทิ้งโว้ย
ไอ้เหลือวะ
ไอ้เฮียขนาดร้องเฮียเลย ไอ้สัตว์ร้องเพราะนี่ไม่ดังขนาดเลย
ผมไม่รู้ แล้วแต่
ยังไม่จบด้วย บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักเอง ไม่เคยทอดทิ้ง
เดี๋ยว โต๊ะมีน้ำตาไหล เอาร้องให้จบ
คอยจะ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 รอโอกาส ให้จะจบแล้วอ่ะ
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วเลยครับ
โอ้ย
หายเลย
อ้าวกูเตรียมเลย
ขนลุกเลย
เตรียมรับรางวัลเลย นี่ร้อยทีก็ว่าไป
จากผลการวินิจฉัยแล้ว
ครับผม
คนสุดท้าย รับคะแนนไป1 คะแนนครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้
อะไร
ยโอ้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 ย
อะไรครับ
มันทำไมได้หนึ่งมันทำไมได้หนึ่ง
ผมตัดสินแล้วทำไมครับคุณมีปัญหาอะไร
กูร้องหมอลำกูได้15 คะแนน
โอ้ ยโอ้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 ยหนึ่งคะแนนโอ้ย
ดีใจเฮียอะไรนักหนา
โอ้ย
ทำไมมันได้หนึ่งอ่ะ
โอ้ย
ผมตัดสินแล้วครับผมคนดูก็เห็นอยู่
มันเอาเปรียบกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่เอาเปรียบครับผมตัดสินแล้ว
โอ้ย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  บอกให้รู้ว่าโอ้ยไอ้เนี่ยร้องกับกูเนี่ย
ได้หนึ่งอ่ะ
ร้องเนี่ยร้องบอกให้รู้ว่า
มันร้องอะไรไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องผมเลยให้แค่นี้
เฮ้ย หนีไปไอ้เล่าวะ
เล่าหนักหัวพองบอก
เดินเข้ามารับคะแนนครับ
ขอหนักๆขอแน่นๆเอาให้เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
นะ อะไร
ขอทีเดียวแต่ขอหนักหนัก
เดี๋ยวที่เรื่องมากจริงๆเลย
แม่ทีเดียว
มา
ขอแน่น
รับรางวัลเดี๋ยวจะแจกตังค์แล้ว
ๆเอาให้ดังสนั่น
เอาให้กล้อง
เอากล้องกวันแสงพระสุธาแสงจันทร์
เสียงจันทร์
แสงจันทร์
เสียงจันทร์พระรามสอง
เอาให้ดังเลย
ก้มลงมาครับ เดี๋ยวตัวนะฮะ
ไงนะพี่
มึงเครียดอย่างงอ มึงเครียดที่อะไรวะ อะไรอย่าตบมืออีกนะเดี๋ยวมันให้รางวัลอีก
ให้ตบมือครับเราจะเพิ่มรางวัลให้ครับผม
โอ้ ยพอแล้ว โอ้ย
พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้วไปแล้ว
เรายังมีฮาแบบเล็กๆอย่างนี้
ครับผม
ทุกๆสัปดาห์
ครับผมติดตามแล้วกันว่าเรามาวันไหน
มามอบให้ความสุขกัน
ครับผม
เรายังฮาเล็กนะครับแต่อย่าลืมพรุ่งนี้ฮาใหญ่กับพี่แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ครับผม ฮ่า ครับผม
บัตรผ่านประตูเพียงแค่100 บาท
ใช่แล้ว
มาก่อนมีสิทธิ์ใกล้ชิดศิลปินก่อน
ครับผม
รับรองว่าฮากว่าเราร้อยเท่าพันเท่า
สนุกสนานแน่นอน
สนุกสนานแน่นอนครับกับพี่แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่ด้วย
ครับผม ครับ
เข้าสู่บรรยากาศของแสงจันทร์พระราม 2มีคำพูดวาจาอะไรไม่เหมาะไม่สมควรเป็นรายการของประธานอภัยขอบคุณครับที่รอ
ครับผม